It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday.
นิ้วโป้งปัดขึ้น นิ้วโป้งปัดขึ้น
Happy birthday.
อ่ะปัดขึ้นมาแถวนี้ค่ะแถวที่สี่ค่ะอันนี้ค่ะ แถวนี้อ่ะ
It's a great day.
ปัดเลยค่ะนิ้วโป้งทีละเม็ดลูกนิ้วโป้งมานิ้วโป้งปัดขึ้นนะคะ
That's what we
ปัดทีละเม็ดทีละเม็ดนิ้วโป้งมาค่ะนิ้วโป้งอยู่ไหนโอเคไปนิ้วโป้งปัดขึ้น
Happy birthday to you. It's your birthday.
ช่างทำผม โอเค
Happy birthday.
โอ้โหโอ้โหเขย่าเขย่าหัวโอ้โห
It's your birthday.
โอ้โหเป่าหัวให้มามีเนาะอือหื
Happy birthday.
อแก้วตาซาลอนนะคะสปาเท้า
It's a great day.
มาฝังฝังเท้า
That's what we say.
นวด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  นวดนวดนวดไหม
Happy
สนุกอ่ะแก้วตาเอาช็อกโกแลตเอาไปกินอ่ะ
to you.
อร่อยไหม กินได้ไหมอันนี้มันง้วนดินไหมเนี่ยเหมือนง้วนดินสมัยโบราณปะเนี่ย
It's your birthday. Happy birthday.
อ่าขัดพื้นขัดพื้นโอ้โหยูจีไฟน่ารักจริงๆเลยหนูชอบทำความสะอาดไหมคะ
It's your birthday.
ชอบ
Happy birthday. It's a great day. That's what we say. Happy birthday to you.
ใส่
It's your birthday.
อ่ะใส่ให้ได้เออโอเค อ่ะนั่งใส่กางเกงเองสิ
Happy birthday.
ดูป้ายป้ายไว้ข้างหลังค่ะ
It's your birthday.
นี่ป้ายแบบนี้เอาไว้ข้างหลังนะนี่อยู่ข้างหลังนะอ่ะ
Happy birthday.
มาอีกข้างหนึ่งต้องจับอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวมันไปข้างเดียวกัน
It's a great day.
แก้วตาต้องทำแบบนี้ก่อน อ่ะ
That's what we say.
อืมใส่จากข้างล่าง นี้ก่อน
Happy birthday
โอเคอ่ะ เออสองขวบ
to you.
แปดเดือน
It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday.
หมุนไป โอเค เก่งมาก
Happy
เก่งมาก สองขวบกว่านะคะ ช่วยงานอ่ะหมุนไป หมุนไปทางนู้น นั่นแหละ นั่นแหละ เก็บเครื่องมือ รู้จักรับผิดชอบ ทำเสร็จแล้วต้องเก็บก่อสร้างนะคะ โอ้โห วิชาก่อสร้าง วันนี้เป็นลูกผู้รับเหมานะคะ
It's your
เทอย่าหก เทอย่าหก เทอย่าหก
Happy birthday.
ค่ะกำลังช่วยเลี้ยงไข่ค่ะ
It's your
สองขวบกว่าช่วยงานบ้านได้เยอะเลยค่ะ คนนี้ แทรกเตอร์รถแบ็คโฮ หนูไม่กลัวรถแบ็คโฮแล้วค่ะ ตรงไหนอีกคะ ตรงนี้ยังไม่หมดเหรอคะ โอ้โห ดูท่า อือหือโห ดูวัด วัดระยะ โอ้โห ดูช่างน้อย โอ้โห ช่างหันหน้ามาหน่อย โอ้โห ช่วยงานพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ตักอันนี้ลูก ตักอันนี้ เอา เอาอันไหน เอาไปตำทำไมข้างใน ไม่ต้องตำแล้วข้างใน
It's your birthday.
เอาเช็ดมือเช็ดมือ
Happy
อืม
อย่าไปให้ปลากินนะ
อืม ไหนเล่าให้กูฟังซิกระต่ายไปไหนลูก กระต่ายไปไหนละ กระต่ายโดนอะไรใครใครไล่ไป คะกำลังแกะกุ้งอยู่ค่ะ โอ้โห
To you. It's your birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday.